หวัดดีจ้ามื้อนี้แม่ตู่สิพามาเบิงเอ่อแม่ยายน้อยแม่ยายน้อยเราเก็บบักพริกมายามสวนพริกแม่ยายน้อย แล้วปลูกบักพริกปลูกบักเขือปลูกบักอื้อบักอื้อแต่ว่าบักอื้อบ่ทันมีมีหน่วยดอกเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ นี่จ้ะอันนี้บักพริก กำลังแดงเลยนี่พุ่น กำลังแดงกำลังแดง พุ่นแม่ยายน้อยกำลังเก็บน้องพ่อยเก็บซอยแม่ยายเก็บที่ลูก
บ่ว่างเต็มเต็มแล้วเต็มกระแป้งแล้วพอแล้ว
เออเดี๋ยวหนูสิได้เบิ่งในกระแปงได้เบิ่งในกระแปงนำแม่ยายดู
ไปเก็บอันบักเขือ
ใส่แม่ยาย
เก็บกระแป้ง
พี่เต็มกระแปงเลยพี่
เก็บอัน
โอเค
อัน
พุ่นป้าบักพริกกับป้าบักพริก อยู่ของงัวนี่ พูนฝากพุ่นป้าบักเขือได้สิพาลงไปเบิ่งฝากฝากด่างเขียวพุ่นอ่ะ ด่างเขียวก็ด่างดำ
คุณเฮ็ด เฮ็ดเฟื่องเขา
บ่เฮ็ดเฟืองผู้ใดประเด็ด
ของเด็ดก็บักแดง
โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งเฮ็ดเฟืองประเด็ด นี่แม่ยายกำลังเก็บเลยเราไปขายทุกแรงจ้ะถุงละจักบาทกว่าแม่ยาย
สิบบาท
สิบบาทนี่กินประมาณสามมือ <laughs> สี่มือขายแบบบ่ต้องเอากำไรกันเลย
เมื่อผู้เนี่ยก็กินได้เป็น
ขายขายกันแบบแบบ
อาทิตย์บ่ก็บ่เบ
คักๆไปเลยเอิอหน่วยแดงแดงนี่โอเค
ด บ่เบิด สุกแล้วเริ่มสุกมาหันขายบักพริกอ่อน
อ่า แม่ยายกำลังเก็บบักเขือ มีหน่วยงามๆทั้งนั้นเลยปลูกตั้งแต่ตุลาแม่ยายว่าปลูกแต่ตุลาตอนนี้ยังเก็บขายได้เลยนี่ นี่หน่วยใหญ่ๆนี่ ปลอดสารพิษนะคะสวนนี่ปลอดสารพิษ
หมดปลอดเนี่ย
เออ
ยง ขี้เพียลงเลย
เออพอปลอดแล้วขี้เพียลงแล้วเพิ่นว่า เก็บบักเขือ พี่หน่วยจังสิ
ในมันแม่
อ่า ปลอดสารพิษนี่กินกรอบอยู่กินกินทุกมื้อกินบักเขือแม่ใหญ่น่ะ <laughs> แม่ใหญ่เรามาเก็บขยันครับคนขยันประจำหมู่บ้านตัวนี้
รสชาติเท่านั้นเลย
เออ
ที่คานไม่ได้กินแล้ว
เออย่านบ่ได้กินแล้วว่ะ ได้แล้วจ้าบักเขือ
ว่านี่ผักหอมใหญ่
เอา นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่น้อยอันเพิ่นมาเอาบักเขือไปขายทุกแรงเนาะจ้ะเนาะ ถุงละสิบบาทได้จักโลแม่ใหญ่ถุงละสิบบาทโลหนึ่งบ่ว่ามันสองโลพุ่นนะหนูเห็นอยู่ เออ ได้แปดขีดสิบบาทถือขายถือจากสวนค่ะปลอดสารพิษเนาะเพิ่นมาเก็บเงินทุกมือถามแม่ใหญ่แล้วบอกว่าปลูกตั้งแต่เดือนตุลา ปลูกแต่เดือนตุลาแม่ตู่กลับมาแม่ตู่ก็ได้กินน้ำเหล้า <laughs> เรามีผักเราก็สอกเอาไปเอาไปส่ง เนี่ย บักยางงามเลยจ้ะเดี๋ยวเราก็เสียไปบรรจุถุงขายเนาะมื้อนี้แม่ตู่ก็ออกมาหน้าเล่า บ้านก็อยู่ติดแม่เล่าล่ะ ติดแม่ยายเล่าล่ะ
กับเพียงเนี่ยเบิด
นี่จ้ะแม่ใจแม่ยายเราก็เอาใส่ตะแกรงรถเราไปแบบนี้ เอาไปขาย แต่ว่าเราสิไปบรรจุอยู่บ้านก่อนจะเป็นถุงๆเฮ็ดเป็นถุงหน่อยๆหน่อยๆแล้วเราก็เอาไปขาย เอาเราบักพริกเดี๋ยวแม่ยาย
พริกไปเฮ็ดเป็นถุง
บ่บักพริกใส่ใส่น้ำกันบ่นี่หิวบ่
พริกหิวไปหิวไปเลย
บ่ใส่ข้างหน้าวะ
บ่ใส่อันนี้ข้างหน้า
อ่านั่นก็ใส่แบบนี้ โอเค
เอาพริกมา
เอาพริกมา นี่เอาแม่ใหญ่ไป
นี่ไปแล้ว
ไปแล้ววันนี้ไปเลย นี่แม่ใหญ่ก็ไปขายแบบนี้ละทุกมือแล้วละขยัน ไปแม่ใหญ่ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้าน เดี๋ยวไปกินซาลาเปาเฮ็ดไว้แล้ว <laughs> โอเคร่ำรวย bye bye แม่ใหญ่ไปแล้วแม่ใหญ่ไปขายแล้ววันนี้ แม่น้อยไปขายของแล้ววันนี้แม่ตู้บิมกับสิมากินบักชมพู่ชมพู่ของน้องนิดอ่ะ ซีเมืองก่อน ปลอดสารพิษนะค่ะเนาะนี่ นี่เห็นว่านี่ ปลอดสารพิษฝุ่นทั้งล่างก็มี เตมาเนี่ยเออหีปลูกเสียก โอ้ย มดแดง มดแดงกัดไม่ตู้ โอ้ บักต้นชมพูยังมดแดงคือหลายแท้ โอ้ยพูดอ่ะเดี๋ยวไปเก็บเอาไหม ยามน้องนิด กำลังกวดหุ่นน้องนิดนั่น มามากิน มากิน มากินชมพูน้องนิดนี่ซิมอันนี้เคลื่อนชมพูยัง โมหูแล้วว่าสันชมพูบ่ฮูแต่ว่ามีไอซิมให้เบิ่ง อืม ผมผมไม่บาย อืม หน่วยสีชมพูมีหมดนะ เอ้ยก็เลยบ่เอา แซ่บอยู่จ้ะ แต่กินหูซึกว่ามันจะจามอ่ะ อืม ครับ
วิดีโอหรือว่าไทย
กดแล้ว
โอเค เราไปดูควายนะคะควายค่ะควาย We see buffalo เร็ว โอเค off เลยลูก off เลย ลูกควายมาด้วยสองตัว <laughs> ลูกควายมาด้วยสองตัว ตัวแห้งๆ <laughs> ตัวแห้งๆพาลูกว่าเบิ่งควายจ้ะ อันนี้ อันนี้ควายจ้ะควายควาย บ่ บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นมันตัวเป็นๆโดนแล้วนะ นี่จะมันมันแบบรู้สึกว่าจะหันมาทางแม่ตู้บิมทั้งหมดเลย <laughs> แต่ว่าบ่เข้าไปใกล้มันดอก <laughs> บ่เข้าไปใกล้มันดอก สู้เมืองดุย เออว่ะ ทำไมมันมาหาแม่กันหมดเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาหากูเด้อ มึงอย่ามาหากูเด้อหนีแม่สูอย่ามาหากูเด้ออย่ามาหากูเด้อ <laughs> จักโตนี่ water buffalo นี่ <laughs> โอ้ หันหน้ามาทางเดียวกันเลย มันเหมือนมันมันมันผิดกลิ่นแม่เหรอ ควายแลนไรครับ มันอยู่ดีๆ มันมากันเบิดเลยพุ่นน่ะ มันเข่าแถวเลี่ยงกันเลย สงสัยมันผิดกินแม่ตู้บิมน่ะ มันมา มันยืนอยู่เทิงกันแท้เลยน่ะ ป้าโท คันแลนมาท่านนี่ปะโถ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันเข่าแถวมาพุ่นน่ะ เลยแลนหนีมาก่อน